สวัสดีทุกคนผม Keng Kero นะครับ และนี่คือรายการเรื่องน่ารู้ by Kero อี พี ที่ หกสิบห้า แล้วนะครับ สำหรับเรื่องน่ารู้ในตอนนี้จะเป็นตอนเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก นั่นก็คือฟุตบอลโลก และในคลิปนี้ก็คือ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับฟุตบอลโลก จะเป็นยังไงกดไลค์กดแชร์และไปดูพร้อมกันนะครับ ฟุตบอลโลกหรือ FIFA World Cup เป็นการแข่งขันฟุตบอลระหว่างประเทศโดยมีชุดทีมชาติชาย เข้าร่วมแข่งขันในกลุ่มสมาพันธ์ฟุตบอลระหว่างประเทศหรือฟีฟ่ามีการจัดแข่งทุกๆสี่ปี โดยในครั้งแรกเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ในฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และครั้งล่าสุดคือปี สองพันยี่สิบสอง กับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เอง รูปแบบการแข่งขันในปัจจุบัน การแข่งขันประกอบไปด้วย สามสิบสอง ทีม เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในสถานที่จัดงานของประเทศเจ้าภาพ ซึ่งจะจัดขึ้นประมาณ หนึ่ง เดือน การแข่งขัน สามสิบสอง ทีมสุดท้าย จะเรียกว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ส่วนในรอบคัดเลือกที่แข่งขันก่อนหน้านั้น ในปัจจุบันต้องใช้เวลาถึง สาม ปี เพื่อตัดสินว่าทีมใดจะเข้าร่วมแข่งฟุตบอลโลกในประเทศเจ้าภาพ และการแข่งขันฟุตบอลโลก ถือว่าเป็นการแข่งขันกีฬาที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลก โดยมีสถิติผู้ชมราว เจ็ดร้อยสิบห้า ล้านคน ในการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ ของการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันหก ที่จัดขึ้นในประเทศเยอรมนี ในเรื่องของถ้วยฟุตบอลโลก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถ้วยรางวัลชูริเม จะเป็นถ้วยที่มอบให้แก่ผู้ชนะเลิศของการแข่งขันฟุตบอลโลก หลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้มีถ้วยรางวัลใหม่ ที่รู้จักกันในชื่อถ้วยรางวัลฟีฟ่า World Cup โดยผู้เชี่ยวชาญของฟีฟ่าที่มาจาก เจ็ด ประเทศ มีการประเมินจากแบบ ห้าสิบสาม แบบ จนสรุปที่ผลงานการออกแบบของนักออกแบบชาวอิตาลีที่ชื่อซิวิโอ กัสซานิกา โดยถ้วยรางวัลใหม่นี้มีความสูง สามสิบหก เซน ทำจากทองคำ สิบแปด กะรัต น้ำหนัก หกจุดหนึ่งเจ็ดห้า กิโลกรัม ฐานของถ้วยมี สอง เส้น ทำจากมรกต ในส่วนใต้ฐานของถ้วยจะมีการสลักปีและชื่อของทีมผู้ชนะเลิศของฟุตบอลโลกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยชาติผู้ชนะจะไม่ได้กรรมสิทธิ์ในการครอบครองถ้วยถาวร แต่ผู้ชนะฟุตบอลโลกจะเก็บถ้วยไว้จนกว่าจะถึงการแข่งขันครั้งต่อไป และจะได้ถ้วยจำลองจากทองผสมไปแทน ในปัจจุบันสมาชิกทุกคนของในสามอันดับแรก จะได้เหรียญตราถ้วยฟุตบอลโลก โดยผู้ชนะเลิศจะได้เหรียญทอง รองชนะเลิศจะได้เหรียญเงิน และที่สามจะได้เหรียญทองแดง นอกจากนั้นในปี สองพันสอง มีการมอบเหรียญที่สี่ให้แก่เจ้าภาพอย่างเกาหลีใต้ ก่อนหน้าการแข่งขันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จะมอบเหรียญให้กับผู้เล่น สิบเอ็ด คน ในนัดสุดท้ายของการแข่งขัน รวมถึงนัดการแข่งขันชิงที่สาม ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันเจ็ด ฟีฟ่าประกาศว่าสมาชิกทุกคนของทีมผู้ชนะในการแข่งขันฟุตบอลโลกระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จะได้รับรางวัลย้อนหลังเป็นเหรียญตรา การคัดเลือกประเทศเจ้าภาพจะผ่านการลงคะแนนจากคณะผู้บริหารระดับสูงของฟีฟ่าโดยการทำบัตรลงคะแนนที่รัดกุม สมาคมฟุตบอลแห่งชาติของแต่ละประเทศที่ต้องการเสนอตนเป็นเจ้าภาพ จะได้รับหนังสือข้อตกลงการเป็นเจ้าภาพจากฟีฟ่า ที่อธิบายถึงขั้นตอนและสิ่งที่ต้องการและคาดหวังจากการประมูล สมาคมที่ประมูลก็จะได้รับแบบฟอร์มเรื่องการยอมรับเงื่อนไขต่างๆในการยืนยันอย่างเป็นทางการในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพหลังจากนั้นฟีฟ่าจะแต่งตั้งคณะผู้ตรวจสอบเดินทางไปประเทศที่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพเพื่อตรวจสอบสิ่งที่ต้องการต่างๆในการจัดการแข่งขัน และรายงานที่ประเทศนั้นเพื่ออำนวยการสร้าง โดยการตัดสินใจคัดเลือกว่าประเทศใดจะเป็นประเทศเจ้าภาพโดยมากจะตัดสินใจล่วงหน้าประมาณ หกถึงเจ็ด ปีก่อนปีที่จัด อย่างไรก็ตามและมีบางครั้งที่มีการประกาศประเทศเจ้าภาพหลายเจ้าภาพในเวลาเดียวกันอย่างเช่นในกรณีฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบสอง และในการแข่งขันฟุตบอลโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ได้มีการจัดมาแล้วถึง ยี่สิบสอง ครั้ง ได้แก่ ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกที่จัดขึ้นในประเทศอุรุกวัย ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ถึง สามสิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และเป็นทีมชาติอุรุกวัยที่เอาชนะอาร์เจนตินาในรอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่สองที่จัดขึ้นประเทศอิตาลี ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึง สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ และอิตาลีก็เป็นแชมป์การแข่งขันในครั้งนั้นโดยการเอาชนะเช็กโกสโลวาเกียในรอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่สามที่จัดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศส ในระหว่างวันที่ สี่ มิถุนายน ถึง สิบเก้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด โดยในการแข่งขันครั้งนี้ทีมชาติอิตาลีได้กลายเป็นแชมป์สองสมัยติดต่อกัน โดยการเอาชนะฮังการีด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง ในนัดชิงชนะเลิศ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง และปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ไม่มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกเนื่องจากเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้ฟุตบอลโลกต้องเลื่อนจัดไปเป็นฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่สี่ ที่จัดขึ้นที่ประเทศบราซิล ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นการแข่งขันครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี หลังจากหยุดการแข่งขันไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ก็คือทีมชาติอุรุกวัย โดยกลายเป็นแชมป์ครั้งที่สองของอุรุกวัย ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ห้า ที่จัดขึ้นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ถึง สี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ และผู้ชนะก็คือทีมชาติเยอรมัน โดยเอาชนะทีมชาติฮังการีด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ หก ที่จัดขึ้นที่ประเทศสวีเดน ในระหว่างวันที่ แปด มิถุนายน ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โดยผู้ชนะก็คือทีมบราซิล ที่เอาชนะทีมชาติสวีเดนด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ สอง และถือว่าเป็นการชนะครั้งแรกของทีมชาติบราซิล ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ เจ็ด ที่จัดขึ้นที่ประเทศชิลี ในระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง และผู้ชนะก็คือทีมชาติบราซิล ที่ได้เป็นแชมป์สองสมัยติดต่อกัน โดยการเอาชนะเช็กโกสโลวาเกีย ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ แปด ที่จัดขึ้นที่ประเทศอังกฤษ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สามสิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ทีมชาติอังกฤษก็ได้เป็นแชมป์จากการเอาชนะทีมชาติเยอรมนีด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง และนี่ถือเป็นครั้งแรกของทีมชาติอังกฤษที่ได้เป็นแชมป์ฟุตบอลโลก ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ เก้า ที่จัดขึ้นที่ประเทศเม็กซิโก ในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และถือเป็นการแข่งขันครั้งแรกในทวีปอเมริกาเหนือ และผู้ชนะก็คือทีมชาติบราซิล โดยการเอาชนะทีมชาติอิตาลีด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง และกลายเป็นแชมป์สมัยที่ สาม ของบราซิล ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ สิบ ที่จัดขึ้นที่ประเทศเยอรมนี ในระหว่างวันที่ สิบสาม มิถุนายน ถึง เจ็ด กรกฎาคม และนี่เป็นครั้งแรกที่ใช้ถ้วยรางวัลฟีฟ่า World Cup ที่ยังคงใช้ในปัจจุบัน และก็เป็นทีมชาติเยอรมนีที่เป็นผู้ชนะในการแข่งขัน โดยการเอาชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง และถือเป็นแชมป์สมัยที่ สอง ของเยอรมนี ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ สิบเอ็ด จัดขึ้นที่ประเทศอาร์เจนตินา ในระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และผู้ชนะก็คือทีมชาติอาร์เจนตินา ที่เอาชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง หลังจากต่อเวลาพิเศษ และนี่เป็นครั้งแรกที่อาร์เจนตินาได้เป็นแชมป์ฟุตบอลโลก ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ สิบสอง จัดขึ้นที่ประเทศสเปน ในระหว่างวันที่ สิบสาม มิถุนายน ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง และทีมชาติอิตาลีก็กลายเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่ สาม หลังจากการเอาชนะทีมชาติเยอรมนีด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ สิบสาม ที่จัดขึ้นที่ประเทศเม็กซิโก ในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และก็เป็นทีมชาติอาร์เจนตินาที่ได้กลายเป็นแชมป์สมัยที่ สอง จากการเอาชนะทีมชาติเยอรมนีด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ สิบสี่ จัดขึ้นที่ประเทศอิตาลี ในระหว่างวันที่ แปด มิถุนายน ถึง แปด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และก็เป็นทีมชาติเยอรมนีที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่ สาม มาได้ จากการเอาชนะอาร์เจนตินาด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ สิบห้า จัดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม โดยรอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันครั้งนี้ มีแชมป์สมัยที่ สี่ เป็นการเดิมพัน ระหว่างบราซิลกับอิตาลี และก็เป็นทีมชาติบราซิลที่สามารถคว้าแชมป์สมัยที่ สี่ ไปครอง โดยเอาชนะอิตาลีจากการดวลจุดโทษ สาม ประตูต่อ สอง ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ สิบหก จัดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศส ในระหว่างวันที่ สิบสอง มิถุนายน ถึง สิบสอง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และเป็นทีมชาติฝรั่งเศสที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยแรก โดยเอาชนะทีมชาติบราซิล สาม ประตูต่อ ศูนย์ ฟุตบอลโลก สองพันสอง เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ สิบเจ็ด จัดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้และญี่ปุ่น ในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันสอง และนี่เป็นครั้งแรกที่มีเจ้าภาพ สอง ประเทศ และนับเป็นการแข่งขันครั้งแรกในทวีปเอเชีย และเป็นทีมชาติบราซิล ที่สามารถคว้าแชมป์สมัยที่ ห้า ไปครอบครอง โดยการเอาชนะเยอรมนี สอง ประตูต่อ ศูนย์ ฟุตบอลโลก สองพันหก เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ สิบแปด จัดขึ้นที่ประเทศเยอรมนี ในระหว่างวันที่ เก้า มิถุนายน ถึง เก้า กรกฎาคม ปี สองพันหก และเป็นทีมชาติอิตาลี ที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่ สี่ โดยการเอาชนะฝรั่งเศสในการดวลจุดโทษ ห้า ประตูต่อ สาม หลังจากเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ฟุตบอลโลก สองพันสิบ เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ สิบเก้า จัดขึ้นที่ประเทศแอฟริกาใต้ ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันสิบ และยังเป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกของทีมชาติจากทวีปแอฟริกา ที่เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน และก็เป็นทีมชาติสเปนที่คว้าแชมป์สมัยแรก โดยการเอาชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ ยี่สิบ จัดขึ้นที่ประเทศบราซิล ในระหว่างวันที่ สิบสาม มิถุนายน ถึง สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันสิบสี่ และเป็นทีมชาติเยอรมนีที่สามารถคว้าแชมป์สมัยที่ สี่ ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด จัดขึ้นที่ประเทศรัสเซีย ในระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันสิบแปด นับเป็นการจัดครั้งแรกของรัสเซีย และยุโรปตะวันออก และเป็นครั้งแรกที่เจ้าภาพคาบเกี่ยวระหว่างสองทวีปได้แก่ ยุโรปกับเอเชีย และเป็นทีมชาติฝรั่งเศส ที่คว้าแชมป์สมัยที่สอง โดยการเอาชนะทีมชาติโครเอเชีย สี่ ประตูต่อสอง และครั้งล่าสุด ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เป็นฟุตบอลโลกครั้งที่ ยี่สิบสอง จัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ถึง สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง และเป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกที่จัดขึ้นในโลกอาหรับและโลกมุสลิม และเป็นครั้งที่สองที่จัดขึ้นในทวีปเอเชีย ต่อจากฟุตบอลโลก สองพันสอง ที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ และในรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลโลกครั้งนี้ มีแชมป์สมัยที่สามเป็นเดิมพัน ระหว่างอาร์เจนตินากับฝรั่งเศส และก็เป็นทีมชาติอาร์เจนตินาที่คว้าแชมป์สมัยที่สาม โดยการดวลจุดโทษ สี่ประตูต่อสอง หลังจากเสมอกันมา สามประตูต่อสาม และเป็นการได้แชมป์ฟุตบอลโลกครั้งแรกของบุรุษที่มีนามว่าลีโอเนล เมสซี่ และในครั้งต่อไป ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก เป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ ยี่สิบสาม โดยมีเจ้าภาพ สาม ประเทศ ได้แก่ สหรัฐอเมริกา เม็กซิโก และแคนาดา และนี่เป็นครั้งที่สองของสหรัฐอเมริกา ครั้งที่สามของเม็กซิโก และครั้งแรกของแคนาดา ที่เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก นอกจากนี้ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก จะเป็นครั้งแรกที่มีการเพิ่มจำนวนทีมจาก สามสิบสอง ทีม เป็น สี่สิบแปด ทีม เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับฟุตบอลโลก หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน Let's get it.